สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับในช่อง Sabena Party นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำบัวลอยน้องไข่ดาวนี่เลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่ก็คือมือของน้องบีน่านะคะ น้องมาช่วยเราทำเราก็ต้องให้น้องล้างมือจ้า นี่จ้า อุปกรณ์ของเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แป้งข้าวเหนียวเราใช้เป็นของตัวนี้เลยนะจ๊ะ นี่ทำบัวลอยอีกแล้ว ใครอยากให้เราทำรูปอะไรก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ นี่จ้า นี่ก็คือน้ำสะอาดนะคะ คุณปาร์ตี้คะเขามีน้ำสะอาดไว้ให้คุณอยู่แล้ว คุณไปเอาเหยือกมาทำค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แล้วเราก็นวดแป้งเลยนะจ๊ะ จนกว่าน้องจะได้ที่นะคะ ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆจ้า ถ้าแป้งเราเหลวเกินนะคะ เราก็ใส่ผงแป้งอีกนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันยังไม่จับตัวกันเป็นแบบว่าเหนียวๆ แล้วก็เติมน้ำอีกนะคะ แบบว่าเป็นร่วนๆนะคะ นี่แบบนี้เลย ยังไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เราต้องเติมน้ำไปอีกนะคะ เติมเรื่อยๆเลยจ้า ค่ะ เขามีน้ำใส่ถ้วยสะอาดให้เราอย่างดี เราไปใช้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ คุณปาเต้ คุณทำอะไรลงไป โอ้โห เป็นเชฟไม่ได้เลยนะคะนี่ อือหือ เหนียวค่ะ นี่ค่ะก็คือได้ที่แล้วนะคะ ก็คือแป้งมันโอเคแล้วนะคะ จะพักแป้งทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำแป้งสีเหลืองที่สำหรับไว้เป็นไข่แดงนะคะ เราจะใช้สีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งมามองเห็นน้ำที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะ คุณแม่เราเป็นคนเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เราก็ทำเละอยู่ดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ นี่ มือเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอ้โห มือใครมือบีน่า นี่นะคะ คนให้มันเข้ากันเลยค่ะ ใส่สีเหลืองลงไปนะคะ ก็คือล้างมือแล้วนะคะ ทุกคนอย่าดราม่านะคะ นี่ ล้างมือแล้วเด้อ พูดเหมือนคราวที่แล้วเลยที่เราทำบัวลอยคลิปก่อนนะคะ โอ้โห มือใครแบบว่ามาวุ่นวายมากเลย อ๋อ น้องเช็ดให้ เป็นน้องดีเดลส์ว่างาน โอเคค่ะ นี่ค่ะ แป้งมันก็จะร่วนๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำไปทีละนิดนะคะ เติมไปค่ะ นี่ ไม่ใช่ขันอาบน้ำนะคะ เป็นขันทำอาหารนี่แหละค่ะ เป็นแบบว่าถ้วยใส่ทำอาหารนะคะ โอ้โห ทุกคนเหมือนสลามมากค่ะ ว้าว สีเหลือง สีเหลืองหรือสีส้มกันแน่คะ คนให้น้องเข้ากันเลยเด้อ คนไปจ้า นี่จ้ะ โอ้โห เริ่มเข้ากันแล้ว แต่เราต้องเติมแป้งอีกนะคะ เพราะว่าน้องเหลวเอวเปลวเลยค่ะ ใส่แป้งอีกทีละนิดทีละนิด นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคพอ คนจ้า อื้อหือ คนไปเลย แล้วก็บี้บี้บี้บดบดบดให้น้องมันได้ แล้วเราก็จับนะคะว่าน้องมันได้ยัง โอเคได้แล้ว เราก็จับนวดเลยเด้อ นวดเลยจ้ะ นี่ ขวดออกมันนะคะ ขวดมันออกนะคะ มันเสียดายแป้งค่ะ ติดอยู่กับร่องมือก็เอาออกนะคะนี่ ว้าว โอ้โห คนเหมือนแป้งโดมาก อย่างนี้พักไว้ก่อนโอเคแล้วค่ะพักไว้นะคะต่อมาแล้วก็จะมาปั้นตัวไข่ดาวกันค่ะ ทำไมต้องทำเสียงงั้นด้วยอ่ะจ้าเราก็จะเอาแป้งสีขาวนะคะมาใส่มือเราอย่างนี้แล้วก็โคเลโคเลนะคะนี่ บีบีบีบดบดบดให้มันเป็นแบนๆนะคะไม่ต้องแบนเกินนะคะ นี่แล้วก็ปั้นไข่แดงอย่างนี้เลยค่ะใส่กับอู้น่ารักดูจะมีอ่ะ มันจะเอาออกได้ไหมคะทุกคนนี่โอ้โหสวยงามพระรามแปดนะคะเอาแป้งโรยโรยโรยซะหน่อยเพื่อไม่ให้น้องติดนะคะนี่ ว้าว วางไข่แดงเออไม่ใช่วางไข่แดงสิวางไข่ดาวของเราลงไปแล้วเราจะมาต้มน้ำรอนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาบัวลอยลงไปเลยนะคะตอนนี้บีน่าก็กำลังปั้นอยู่นะคะนี่ เห็นไหมมือน้อยๆนี่โอเคค่ะตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแต่ตอนนี้เรารีบค่ะเราก็เลยรีบเอาลงนะคะ แต่ที่จริงนะเราต้องให้น้ำมันเดือดแบบว่าบุบบุบบุบนะคะแต่อันนี้เรารีบนะคะน้ำมันยัง เป็นนิ่งๆอยู่เลยแล้วก็ใส่ไปแต่ก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าทุกคนจะทำกินหรือทำขายนะคะ แนะนำให้น้ำมันเดือดมากๆก่อนนะคะอันนี้เรารีบค่ะย้ำว่าเรารีบนะคะใส่ลงไปเลยเด้อน้ำสะอาดจะน้ำสะอาดอยากให้ทำรูปอะไรเม้นมาเม้นมาเดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนเลยนะคะทำพวกรูปอะโวคาโดอะไรพวกนี้ก็ขอกันมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะคะนี่ค่ะหยิบไปใส่ที่รับก้อนปองแปงอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนเนาะอืม นี่จ้า ว้าวว้าว ว้าว ว้าว รำคาญไหมทุกคน <laughs> โอเคใกล้หมดแล้วนะจ๊ะนี่ชิ้นสุดท้ายปัง เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝารอน้องเดือดนะคะตอนนี้น้องก็ได้ที่แล้วนะคะน้องก็ลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็จะตักมาแช่น้ำเย็นจัดนะคะนี่ให้น้องเซตตัวเนาะอืม ตักไปเลยจ้านี่ค่ะ ใครชอบให้เราทำบัวลอยนะคะกดไลค์เลยค่ะตักใส่ทีละสองสามชิ้นก็ได้นะคะนี่เป็นยังไงของใช้มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลยค่ะยกเว้นกระมังใส่นะคะนี่ ช้อนก็สีชมพูหม้อก็สีชมพูถ้วยก็สีชมพู ใครอยากให้เราทำอะไรนะคะคอมเมนต์เลยค่ะนี่ค่ะน้องก็เริ่มใกล้หมดแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวถ้าแป้งบัวลอยเหลือนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำแบบลาวากันค่ะทุกคนมันคงอร่อยนะดูเลยนะคะ เนี่ยจ้าน้องใกล้หมดแล้วจ้า ตักไปเรื่อยๆอย่าท้ออย่าแท้นะจ๊ะ ตักไปโลด คนจากโคเลโคเล นี่จ้า สวยงามพระรามแปดจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ เพราะว่าพร้อมจะจัดจานเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วจ้า มาทำน้ำกะทิโลด น้ำกะทินะจ๊ะ น้ำกะทิเราจะใช้กะทิยี่ห้อ อร่อยดีอีกแล้วจ้า ทุกคลิปเลยจ้า เพราะว่ามันอร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ท่าให้น้องเดียดนะคะ แต่เราจะใส่ข่าลงไปค่ะ ใส่ข่าและใบเตย ทุกคนคะตอนนี้ฝนตกค่ะ โอ้ my god เสร็จแล้วก็คนจ้า นี่จ้า ใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่อความหอม แล้วก็ใส่นมเพื่อความนัวนะคะ ทำบัวลอยก่อนนะคะ ทุกคนถามว่าใส่ข่าทำไมใส่เพื่อความหอม เพื่อความมันความแซ่บนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือนั่นเองนะคะ นี่ เราใช้ปลายช้อนพูนนะคะ นี่ ใส่เลยไปจ้า กะเอานะคะทุกคน แต่ออกมาแซ่บจ้า คนจ้า ไม่ให้กะทิติดหม้อนะจ๊ะ แต่เราก็ไม่ได้คนบ่อยนะจ๊ะ ว้าว คนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้หยุดก่อนนะคะ เมี่ยนี่จ้า ว่าวไทยไม่ถ่องนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย ว้าว วู้ยัง ปิดฝาหม้อ และรอสักแพ็ค แฮ่ สักพัก ฮู้ ถูกแล้ว นี่ค่ะ น้องก็เริ่มฟดแล้วนะคะ เห็นไอไหมคะ เห็นไอไหมคะ <laughs> ที่เห็นอยู่นะคะ นั่นก็คือน้ำตาลนะคะ นี่ ยังไม่ได้นะคะ คนไปอีกค่ะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก แต่เราขอใส่พอดีเด้อ นี่จ้ะ เทน้ำตาลลงไปใส่เลยจ้า อันนี้เรากะเอานะคะ เรายังไม่ได้ชงไม่ได้ชั่งอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลติดหม้อหรือไม่นะคะ คนไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่เป็นบัวลอยจากแป้งที่เหลือนะคะ ยายเราเอามาทำค่ะ เสร็จแล้วจ้า จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ นี่ ว้าว ส่งส่งส่งน่าทานไหมจ้า โอเคจ้า เสร็จแล้วจ้า มาซิมเบิ่งกันนะจ้า ว่ามันจะแซ่บบ่จ้า แต่น่ารักตะมุตะมิจ้า ว้าว ซิมกันนะจ้า อืม กลมกลมหวานมันหนึบหนับ นี่จ้า ให้บีน่าซิมเบิ่งจ้า อืม อร่อยค่ะ บ๊ายบาย